สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์ <coughs> วันนี้จัดผัดปลากระป๋อง ราดข้าวพร้อมด้วยน้ำซุปแคบหมูครับ <coughs> อันนี้ผมทำเองนะ จริงๆจะถ่ายตอนทำด้วย แต่ว่าข้างบ้านเขาตัดหญ้าเสียงมันดังรบกวนนะครับ ก็เลย ไม่เอานะครับ ก็เลยมาถ่าย ตอนนี้ละกัน จริงๆคลิปนี้จะไม่ได้ถ่ายหรอก แต่เขาหยุดตัดหญ้าพอดีผมก็เลยอ่ะสักหน่อย โชว์ฝีมือนะครับ แต่นี้ทำเองจริงๆอะ แต่น้ำซุปนี่อันเก่าอะไม่ได้ทำ สองป๋องนะครับ มีใส่แคบหมูไปหน่อยนึงนะครับ ไอ้ผัดปลากระป๋อง อร่อยมากฮะ สุดยอดอะ น่าเปิดร้านเลยอะ ถ้าไปแข่งมาสเตอร์เชฟนะ ได้รางวัลชัวร์ พูดไป ยี่ห้ออะไรไม่รู้ว่าปลากระป๋องอะ แต่ผัดออกมาแล้วโคตรอร่อย ไม่มีสูตร ไม่มีอะไรทั้งนั้น ชอบนัวก็ใส่ชูรสไป ชอบเค็มก็ใส่น้ำปลาใส่เกลือไป ตบท้ายด้วยซอสฝาเขียวแค่นั้นเองครับ ลูกนี้น่าใส่แคบหมูเยอะๆหน่อย ผัดออกมาแล้วโอเคครับ ใช้ได้ อร่อยเลยล่ะ ใครมีสูตรผัดปลากระป๋องเด็ดๆ อร่อยอร่อยก็ แบบตวงชัดๆก็คอมเมนต์มาแชร์ให้ผมบ้างนะครับ เพราะผมนี่ใส่เลย เพราะกินคนเดียวไง เอาของตัวเองเป็นเกณฑ์ไม่มีหลัก เขาเรียกอะไร ไม่มีสูตรตวงนะครับ โอ้โหให้ทายตอนนี้กี่โมง เฉลยท้ายคลิปเลย บอกใบ้ให้ว่าเลยเที่ยงแล้ว โน โคตรพ่อกับแม่ปลากระป๋อง เว้ย โคตรอร่อยครับติดเค็มนิดๆนะครับ เพราะผมเป็นคนติดเค็ม วันนี้น้ำซุปไม่ค่อยได้กินเลยว่ะ ปลากระป๋องมันลื่นเนี่ย ช้อนสุดท้ายกินปลาหมดแล้วอะ เหลือแต่ข้าวแล้วทีนี้ ดูจาก ที่อยู่ตรงหน้าเราก็ พอจะอธิบายฝีมือได้อยู่ <laughs> สุดยอดอะ ผมบอกเลยโคตรอร่อยนะครับ สองโป้ สองโป้ของห่างนี้มาสองโป้ติดกันสุดยอดแล้วนะครับ โอเคครับ ที่ถามไปว่าตอนนี้กี่โมงนะครับ ตอนนี้ บ่ายโมง 47 นะครับ